ข้อ 9 นะครับ ลักษณะของโจทย์ก็ยังเป็นเศษส่วนนะครับ แต่ว่า มีข้อที่แตกต่างจากข้ออื่นก็คือเป็นจำนวนคละนะครับ2เศษ1ส่วน5เป็นจำนวนคละเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะนำ คอรนอของตัวส่วนมาคูณนั้นนะเราควรทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเราจึงได้ว่า 5s นะครับตรงนี้ทำเป็นเศษเกินกลายเป็น11ส่วน5เท่ากับ3ส่วน 5s แล้วก็บวกด้วย2ครับจากนั้นตัวส่วนมีเพียงจำนวนเดียวก็คือ5นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็นำ5มาคูณทุกจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็น 5 คูณกับ 5s ครับ บวกด้วย 5 คูณกับ11ส่วน5เท่ากับ 5 คูณ3ส่วน 5s ครับแล้วก็บวกด้วย 5 คูณกับ 2 ครับ จากนั้นเราก็ตัดทอนเหมือนข้ออื่นๆนะครับแล้วก็คูณเลขแล้วก็แก้สมการต่อนะครับ5ตัด5เหลือ1นะครับ5ตัด5เหลือ1เพราะฉะนั้นตรงนี้ จำนวนแรกครับ5คูณ 5s จึงกลายเป็น 25s ครับ1คูณกับ11ได้11ครับ1คูณกับ 3s ได้ 3s ครับ5คูณกับ2กลายเป็น10ครับ จากนั้นตัวแปรย้ายมาอยู่กับตัวแปรครับตัวเลขย้ายไปอยู่กับตัวเลข 3s ครับเป็นบวก ย้ายข้างไปเป็น 3s ครับ11เป็นบวกฝั่งซ้ายย้ายข้างไปเป็น ลบ11ครับเราจึงได้ว่าตรงนี้นะครับ เหลือ 22s เท่ากับลบ1 s จึงเท่ากับ22เป็นไงครับคูณอยู่กับ s พอย้ายข้างไปจากการคูณย้ายไปเป็นการหารครับจึงได้เป็น นะครับจึงได้เป็น ลบ1ส่วน22ครับ